ตัวตัวนี้มันแม่เหล็ก สำหรับสำหรับเอาไฟ ตัวนี้มันค่อยตัวนี้ ตัวนี้มันห่างโพด นี่มันห่างโพด ไฟบ่ถึง ต้องยับตัวนี้เข้าไปในนี้ นี่มีวิดซ่องซ่องอันนี้ ตัวนี้อันนี้กับตัวนี้อันนี้วิดนี่ ซ่องตัวนี้ ยับเข้าไปสิ อันนี้ก็เป็นเจีย เจียนี่ก็เป็นสามแผ่นเนาะ นี่ เจียสามแผ่นนี่ ทบสามนี่ อันนี้แม่เหล็ก สลับสลับดูดกับตัว ตัวหัวตัวนี้ ไปให้เกิดไฟขึ้นนี่ สองตัวนี้ เอานี่ใส่ก่อน ใส่เป็นห้องมาตามนี้ แล้วเนี่ยตัวนี้เข้า มันดูจับรถนี่นะ บ่ได้ นะพดโอเค นี่หัวแม่เหล็กอยู่นี่พอดีนี่ อยู่นี่พอดีนี่ สนับมันนี่ โอเค หันน็อตพอดีบ่ให้มันแน่น แน่นกันไปก็เฮ็ดเฮ็ดตัวเนี้ย เบิ่งตัวนี้ซะก่อน มาต่อไปค่อยหั่นให้มันดีๆ อันนี้มันใส่คราวนี่ ใส่ดินนี่ กำอยู่นี่ สายไฟมันจะเข้าหมกโซ่ตัวนี้เข้าเข้ากับตัวนี้ เข้าบล็อกตัวนี้นี่ คิดว่าพอดีแล้วนี่ ล็อกวันนี้นะ เอ่อจะให้แน่นกว่านี้หนึ่งก่อน อันนี้ขึ้นนิดนึง โอเค เอาละมันนี่